วันนี้จะมาทดสอบชุดตัด หกสองขีดห้า เอ ซี ที่ลูกค้าส่งมา เวลาจุดแก๊สแล้วมีปัญหา เสียงจะดัง เรามาดูกันนะครับว่าเวลาจุดแก๊สแล้วจะเป็นยังไง ใช้นมหนูหัวตัดนะครับ เป็นทองแดง หกสองเก้าศูนย์ เอ ซี เบอร์ศูนย์นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเวลาจุดแก๊สแล้วจะเป็นยังไง เรามาดูการต่อการไฟย้อนต่อด้ามนะครับ การไฟย้อนต่อด้ามอันนี้คือ หนึ่งแปดแปด จี จี แอล จี จี อาร์ ถ้า จี จี แอล เป็นซ้าย จะมีรอยบากตรงนี้นะครับ สีแดง ถ้าเป็น R จะไม่มีรอยบาก จะเป็นสีฟ้า หรือสีน้ำเงิน จะต่อที่ด้ามนะครับ เรามาดูกันว่าเวลาต่อด้ามแล้วจะเป็นยังไง สีแดงนะครับ ใส่ด้านซ้าย สีน้ำเงินใส่ข้างขวา ต่อแก๊สเลยนะครับ เรามาจุดไฟให้ดูนะครับ ว่าต่อ
สองร้อยเอสของที่มาเลย
กันไฟย้อนลงไปแล้วจุดไฟแล้วจะเป็นยังไง
อะไรพักๆเขาไม่มีสายดินมาไงก็เลยเสนอสายเชื่อม เอ้ยสายดิน
เปิดแก๊สนะครับ
ก็แพงอยู่ ถ้าเขาไม่เอาก็มีค่าซ่อมบอร์ด ส่งให้หมดแล้วเดี๋ยวแผงนี้แผงนี้ก็ส่งแล้วเดี๋ยวลง โอ้พี่ไอเนี้ยลองติดต่อไปที่ฝนเขาถามราคาให้หน่อยสิ อย่างเงี้ยซ่อมไม่ได้แล้วเนี่ย ที่เออเวอร์
การตั้งไฟนะครับเราก็ตั้งตามตารางที่เขาให้มา ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์ เอ ซี ก็ตั้งตามนี้ เอทิลีน ศูนย์ถึงศูนย์สอง นะครับ ออกซิเจน ตั้งประมาณนี้ ตามตารางที่เขาให้มา ประมาณนี้นะครับ รับรองชุดตัดใช้งานได้ สรุปแล้วชุดตัดชุดนี้ใช้งานได้นะครับ เกิดจากการตั้งค่า ไม่ตรงตามตาราง ที่ทางฮาริสให้มา ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ